สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยากกิน ความอยากกินของวันนี้เลยคืออยากกินใบชะพลูค่ะ ก็เลยไปซื้อส้มตำมา มีตำไทยนะคะ รสชาติหวานเปรี้ยวเผ็ด แล้วก็มีอันนี้ทำเอง ผัดซีอิ๊วค่ะ แล้วก็มีตำกุ้งสด อยากมาก ก็เลยจัดเลยค่ะ แต่อันนี้ซื้อนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำมีทำมีอันนี้ค่ะ แต่อันนี้คือเด็ดเด็ดมาจากต้นค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันจ้า หืม อร่อยค่ะ ไม่เอามาตำไทย อยากกินใบมะยมด้วยค่ะ <coughs> ใบมะยมก็ไม่ค่อยมีเนาะ เหมือนมันแรงอะเพื่อนๆ ปูไปหมดเลย ขอโทษค่ะ หืม อร่อย อืมทำผัดซีอิ๊วให้แม่กับลูกกินค่ะ หมายถึงยายจุกนะคะ อันนี้ตำไทยล้วนๆ ไม่ใส่ปูค่ะ อื้อหือ อร่อย เหมือนกินเมี่ยงเลยเพื่อนๆ อร่อยค่ะ อืม เผ็ดมากเลย ร้อนปากเลยค่ะ อืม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 เดี๋ยวนะคะ กุ้ง ห่อไปเลยจ้า อืม ค่ะ อืม อร่อย เผ็ดค่ะ เผ็ดแต่แซ่บ นานๆกินทีนะคะ เมนูส้มตำ เผ็ด ไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บนะคะ อืม อร่อย หัวสั่นเลยค่ะ ต้องเคลียร์แล้วค่ะ เพราะว่าเผ็ด เผ็ดมาก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ